เราอะกำลังสร้างโลกภายในให้ประสบความสำเร็จ เมื่อเราค่ะกล้าที่จะสร้างโลกภายในของเราให้สำเร็จ โลกภายนอกก็จะพรั่งพรูถาโถมเข้ามาโอบกอดเราและให้การสนับสนุนเราค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากล้าฝันถึงวันที่เราประสบความสำเร็จ เมื่อนั้นนะคะ โลกหรือสังคม คนรอบข้างก็กล้าที่จะสนับสนุนคุณเหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังไม่กล้าฝันในวันที่คุณสำเร็จ คุณยังไม่กล้าฝันในวันที่คุณร่ำรวยมหาศาล คุณยังไม่กล้าฝันว่าคุณสามารถที่ช่วยเหลือผู้คนได้ คุณยังไม่กล้าฝันว่าคุณลงมือทำอย่างง่ายดาย คุณขยายงานของคุณออกไปอย่างง่ายดาย ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่กล้าที่จะฝัน โลกก็ไม่กล้าที่จะสนับสนุนคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพลังความมั่นใจจะเกิดให้คุณกล้าที่จะจินตนาการเมื่อ